ยินดีต้อนรับเข้าสู่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ รายงานผลการปฏิบัติงานประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ โดย นายอนุชาวิจิตรศิลป์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ จำนวนนักศึกษาสกรระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับประถมศึกษา หนึ่งร้อยสิบสอง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น แปดร้อยแปดสิบสอง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หนึ่งพันสองร้อยสิบสาม คน รวมนักศึกษาทั้งสิ้น สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด คน กิจกรรมวันสถาปนากระทรวงศึกษาธิการครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปีวันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกแปด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นายอนุชาวิจิตรศิลป์ ตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์พร้อมด้วยคณะบุคลากรเข้าร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในโอกาสวันสถาปนากระทรวงศึกษาธิการครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปีร่วมกับส่วนราชการและโรงเรียนหน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาณโรงเรียนวิทยานุกูลนารีจังหวัดเพชรบูรณ์ กิจกรรมพิธีบัญชาสามเณรและบวชศีลจารินีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ หนึ่ง เมษายน สองห้าหกแปด เวลา สิบสามนาฬิกา นายอนุชาวิจิตรศิลป์ตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ได้มอบหมายให้บุคลากรเข้าร่วมพิธีบัญชาสามเณรและบวชศีลจารินีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพเมษายนภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมค่านิยมและความเป็นไทยณศาลาศรีสุขสิริโสภาพงษ์วัดไตรภูมิอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ กิจกรรมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลและพิธีถวายพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสยามบรมราชกุมารีวันที่ สอง เมษายน สองห้าหกแปด เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีนายอนุชาวิจิตรศิลป์ตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์เข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลและพิธีถวายพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณวัดเพชรวรามกิจกรรมลงนามถวายพระพรและทำบุญเนื่องในวันเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่เมษายน สองห้าหกแปด เวลา เก้านาฬิกานายอนุชาวิจิตรศิลป์ตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์พร้อมด้วยบุคลากรดำเนินการจัดกิจกรรมลง ลงนามถวายพระพรและทำบุญเนื่องในวันเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระขนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสยามบรมราชกุมารีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพเมษายนวันรักการอ่านโดยมีว่าที่พันตรีดำริปิยวัฒน์สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานในพิธีเปิดณห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ กิจกรรมวิทยากรให้ความรู้การฝึกอบรมวิทยากรแกนนำลูกเสือจิตอาสาประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ให้ความรู้เรื่องการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขการสร้างจิตสำนึกการเป็นพลเมืองและหลักการและวิธีการโครงการจิตอาสาพระราชทานแนวพระราชดำริ วันที่เมษายน สองห้าหกแปด เวลา สิบสามนาฬิกานายอนุชาวิจิตรศิลป์ตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์เป็นวิทยากรให้ความรู้การฝึกอบรมวิทยากรแกนนำลูกเสือจิตอาสาประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ให้ความรู้เรื่องการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขการสร้างจิตสำนึกการเป็นพลเมืองและหลักการและวิธีการโครงการจิตอาสาพระราชทานแนวพระราชดำริณห้องประชุมมะขามหวานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต หนึ่ง กิจกรรมพิธีเปิดและเป็นคณะวิทยากรผู้ให้การฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือสำรองขั้นความรู้ทั่วไปและขั้นความรู้เบื้องต้น บี ที ซี วันที่ สาม เมษายน สองห้าหกแปด เวลา เก้านาฬิกา นายอนุชาวิจิตรศิลป์ตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์พร้อมด้วยบุคลากรร่วมพิธีเปิดและเป็นคณะวิทยากรผู้ให้การฝึกอบรมผู้กำกับลูกเสือสำรองขั้นความรู้ทั่วไปและขั้นความรู้เบื้องต้น บี ที ซี ณ ค่ายลูกเสือโรงเรียนบ้านด้งขวางอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการการจัดทำผลการเรียนเฉลี่ยและค่าเปอร์เซ็นต์ไทล์ จี พี เอ พี อาร์ ภาคเรียนที่ปีการศึกษา สองห้าหกเจ็ด วันที่เมษายน สองห้าหกแปด นายอนุชาวิจิตรศิลป์ตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์มอบหมายให้นางสาวอลิตานาควิจิตรตำแหน่งข้าราชการครูและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการการจัดทำผลการเรียนเฉลี่ยและค่าเปอร์เซ็นต์ไทล์ จี พี เอ พี อาร์ ภาคเรียนที่ปีการศึกษา สองห้าหกเจ็ด ณ ห้องประชุมพิสารปิ่นมาศสำนักงานสกรประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ การประเมินพนักงานราชการไตรมาส หนึ่งถึงสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน ยี่สิบสอง คนในระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด เมษายน สองห้าหกแปด นายอนุชาวิจิตรศิลป์ตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ได้ดำเนินการประเมินพนักงานราชการไตรมาส หนึ่งถึงสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน ยี่สิบสอง คนในระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมสกรระดับอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ โดยมีคณะกรรมการดังต่อไปนี้ หนึ่ง นางสาวอลิตานาควิจิตรตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ สอง นางสาวชัชนันท์นวลนิตตำแหน่งครู สาม นางสาววรรณรัตน์ทองสุขแก้งตำแหน่งครูสกรระดับอำเภอวังโป่ง